I don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe.
ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเอฟเฟกต์ให้มันมีขึ้นเสียงดนตรีนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกวอลเปเปอร์กันด้วยเลยวอลเปเปอร์ตัวนี้นะครับ ดูครับตัวตัวอย่างในคลิปไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google ได้เลยครับ จากนั้นให้เรากดโหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ Remaster อะไรนี่ครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดนะครับ ลิงก์จะอยู่ด้านล่าง ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดมา จากนั้นกดเริ่มดาวน์โหลดได้เลยครับ ผมโหลดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน โอเค เมื่อเราโหลดมาแล้วใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ ในโฟลเดอร์เรา เดี๋ยวผมกำลังดาวน์โหลดนะครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ให้ทุกคนกดติดตั้งได้เลยครับ อันบนนะครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ เพราะผมติดตั้งแล้วนะครับ ผมจะยังไม่ติดตั้งแล้วกันนะครับ ผมติดตั้งไปแล้วนะ ก็จะกดยกเลิกไปครับ เมื่อทุกคนติดตั้งแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้มานะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู มันจะขึ้นแบบนี้มานะครับ เปลี่ยนแบบนี้มาให้เลย จากนั้นให้เรากดยกเลิกการโหลดสกินนะครับ ของตัวเดิมนะครับ ให้ทุกคนกดนะครับ มันจะหายไปเลย เดี๋ยวผมจะกดให้ดู นี่ครับ มันก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงสกินแล้วกันนะครับ โอเค ก็กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สกินนะครับ นี่ครับตัวนี้ อันนี้คือลิงก์สกินนะครับ ให้เราเลือกสกินตามใจชอบเลย ส่วนผมขอเลือก เอ่อ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ เอาตัวนี้ก็ได้ครับ ที่เป็นลำโพงนี่ครับ เอ้ผมว่าไม่คือครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอันนะครับ ตัวนี้ก็แล้วกันครับ นี่ครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ จากนั้นให้เรากดติดตั้งได้เลยครับ Install นะฮะ แล้วก็เข้า skin ได้เลยครับ ให้ทุกคนมาทางขวานะครับ กดตรงติ๊กถูกตัวนี้มันจะมีให้เรานะครับ นี่ครับ Remaster นะครับ ผมเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยครับ นี่ครับที่แรกเราจะมีไฟล์ตัวนี้ตัวเดียวนะ ผมลงมาสองอันละ ตัวนี้คือเราติดตั้งนะครับ ชื่อไฟล์ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ครับ จากนั้นให้เราลองกดดูนะครับ ตัวนี้คือนาฬิกานะ ตรงนี้คือ มันจะเป็นดนตรีครับ นี่ครับ มันให้มันแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราลองเปิดเพลงได้เลย ลองเปิดเพลงนะครับ
Of me now, best of me now, best of me now, best of me.
แค่นี้นะครับก็ทำการเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เราสามารถลากได้เลยครับว่าจะให้มันอยู่ส่วนไหนนะครับ ผมจะเอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะครับ จากนั้นก็แต่งเติมนะครับ ผมโหลดมาสอง skin แล้วกัน ตัวนี้คือที่ผมโหลดมาแล้วนะ จะเอาไว้ตรงกลาง จากนั้นผมก็จะเอาลงมาอีกนะครับ ก็จะลากลงมานะครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ หรือให้อยู่ประมาณตรงนี้ก็ได้ครับ ไปตรงนี้แล้วกันนะครับ องศาเราไม่ต้องการ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
เป็นประมาณนี้นะครับ ที่เราตกแต่งให้มันมีคลื่นเสียงเพลง ส่วน wallpaper นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งให้ด้านล่างนะครับ ลิงก์ wallpaper ตัวนี้ครับ มีให้เลือกมากมายเลยครับ ก็มีเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วใครอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ